สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ 20 สิงหาคมนะคะ 2564 วันนี้จะมาให้เป็นหวยหุ้นต่างประเทศ แล้วก็ ท้ายคลิปจะมีฮานอยนะคะ เขาจะมาให้เป็น หุ้นแรกนะคะของวันนี้ก็คือนิเคอิเช้า นิเคอิเช้าของวันนี้นะคะ ให้เป็นวิ่ง 7 74 75 76 77 73 72 71ค่ะนี่คือนิเคอิเช้านะคะ ค่ะมาต่อกันเลยเป็นฮั่งเช้านะคะ ฮั่งเช้าให้เป็นรูด7คำนวณได้เหมือนกันกับนิเคอิ ก็คือตัววิ่งเป็นวิ่ง 7อันนี้เป็นฮั่งเช้านะคะ ฮั่งเส็งรอบเช้าค่ะ ค่ะวันนี้อาจจะให้เป็นยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าให้เป็นทั้งหุ้นต่างประเทศแล้วก็ท้ายคลิปจะมีฮานอยนะคะ แล้วก็มาต่อจีนเช้า จีนให้วิ่ง 4 ตัวเจาะก็49 50 51 52 48 47 46 45อันนี้คือจีนเช้านะคะ หุ้นจีนรอบเช้า ต่อไปค่ะเป็นไต้หวันนะคะ ไต้หวันวิ่ง0ค่ะวันนี้ 60 61 62 63 59 58 57 56ค่ะไต้หวันวิ่ง0ค่ะ ค่ะต่อเลยนะคะเป็นนิเคอิรอบบ่าย นิเคอิบ่ายเหมือนเดิมค่ะเหมือนกันกับรอบเช้าจะเป็นวิ่ง7เจาะ 72 73 74 75 71 70 69 68นี่คือนิเคอิรอบบ่ายนะคะ ต่อไปก็เป็น ห้างบ่ายนะคะ ฮั่งเส็งบ่าย วิ่ง9ค่ะ ฮั่งเส็งบ่ายเป็นวิ่ง9เจาะ93 94 95 96 92 91 90 89ต่อกันเลยค่ะจีนบ่ายค่ะ จีนบ่ายวิ่ง6ค่ะจีนบ่ายนะคะเป็นวิ่ง6เจาะ60 61 62 63 59 58 57 56อันนี้จีนบ่ายนะคะไทยเย็นค่ะปิดเย็นวันนี้1ให้วิ่ง1นะคะ หุ้นไทยเย็นนะคะ18 19 20 21 17 16 15 14ตัวนี้ปิดเย็นนะคะหุ้นไทยปิดเย็น เดี๋ยวเน้นให้นะคะ2ตัวนี้ มาแน่นอนค่ะ ปิดเย็นนะคะ วิ่ง1 18 19 20 21 17 16 15 14อันนี้คือหุ้นไทยปิดเย็นนะคะ ค่ะต่อกันกับฮานอยมัดรวมนะคะ วันที่20ฮานอยมัดรวมให้วิ่ง9นะคะ เจาะเป็น94 95 96 97 93 92 91 90ตอนนี้เป็นฮานอยมัดรวมของวันนี้ เดี๋ยวนอยเน้นให้นะคะ ค่ะฮานอยวันนี้ แล้วก็หุ้นต่างประเทศหุ้นทั้งวันก็ลงให้แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ตามก็ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ